สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชม 1 คันนะครับ ตัวนี้ตัวแต่งเลยนะครับ Mitsubishi Lancer Cedia นะครับ ตัวนี้ปี 2003 1.6 เกียร์ธรรมดานะครับ สภาพสวยงามครับ จัดทรงไว้ให้อย่างหล่อเลยนะครับ ตัว ด้านหน้านี่เป็นกันชน หน้าไฟหน้ากระโปรงหน้านี่เป็นของ Japan นะครับ เป็นตัวแต่งเลยนะครับ ก็ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ สภาพแบบนี้นะครับ เกียร์ธรรมดาใช้งานได้ปกตินะครับ รถอยู่แถวคลองทวีวัฒนานะครับ ใครสนใจเปิดมาเย้ายวนใจสุดๆเลยครับ 48,000 บาทนะครับ ไปเจรจาต่อรองกันเอาเองนะครับ ถือว่าทรงสวยปีสด แน่นอนนะครับ เมื่อเทียบกับราคานี้ ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ราคาแบบน่าจับต้องมากๆนะครับ ทรงดี สีก็ดีนะครับ ภายในก็สวยใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ พี่น้องสนใจรีบโทรเจรจาเลยนะครับ ไปทดลองขับได้เลยนะครับ แม็กเป็นแม็ก15นะครับ สวยเลย ทรงนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่ 48,000 ได้ปี 2003 นี่ถือว่าแจ่มมากๆแล้วนะครับ พี่น้อง ลองพิจารณาดูได้เลยว่าครับว่าผมพูดนี่จริงหรือเปล่า นี่นะครับ ภายในก็สมบูรณ์นะครับ ใครเน้นเอาไปใช้งานลองพิจารณาดูก่อนได้เลยนะครับ หาไว้ใช้งานตัวนี้ดูแลง่ายครับ หาข้อมูลได้เลยนะครับ ใน Cedia หรือ Lancer ขับนะครับ ในแฟนเพจ Facebook อย่างเงี้ยครับ มีแน่นอนนะครับ อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลช่างเฉพาะรุ่นเก่งๆ อยู่ตรงไหน ในขับรู้หมดครับ ข้อมูลเพียบแน่นเลยดีกว่าครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เผื่อพี่น้องจะสนใจตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าคุ้มครับ ทรงสวย นี่เลยนะครับ ชมแล้วถ้าตัดสินใจได้ก็รีบโทรเจรจาสอบถามกันดูนะครับ สภาพก็สมบูรณ์ครับ ใช้งานได้ปกติ ถ้าใครชอบหาอยู่ห้ามพลาดครับ ประมาณนี้แหละครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระทืบไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยดูโฆษณานะครับ พอได้เป็นค่าข้าวของผมยามโควิดนะครับ ขอบพระคุณครับ